อ่ะวันเกิดพี่แอมยังไงบ้าง
วันเกิดแอมนะคะ สิบหก ตุลาที่ผ่านมา
เออ
ก็ไม่มีอะไรมาก จริงพอเริ่มโตเริ่มเหนื่อยการจัดปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็บอกแอมเลยค่ะว่าแอมพอดีวันที่ สิบหก เนี่ยเป็นวันกินแชร์ของเอแมนทุกเดือนอยู่แล้ว ก็เลยบอกว่าไหนๆก็กินแชร์แล้ววันเกิดพอดีก็กินรวมกันไปเลยทีเดียว
เออ
ค่ะ ก็เลยเป็นเป็นงานธรรมดาธรรมดาไป
ไม่ได้มีเซอร์พงเซอร์ไพรส์อะไร
ไม่
ไม่มีเซอร์ไพรส์ก็บอกแอมเลยค่ะว่าแอมปีนี้ไม่ทำอะไรให้นะ
อืม
เค้กก็ไม่ได้ซื้อให้ของขวัญก็ไม่มีให้
เออ เขาน้อยใจไหมอ่ะพี่โอ
เออเขาไม่น้อยใจอะไรพี่หยก
ไม่น้อยใจอยากบอกเขาก่อนเลยว่าวันนี้อย่าปีนี้อย่าคาดหวังนะเพราะปีนี้คือแบบ
อืม
เราทำงานเหนื่อยอ่ะแล้วก็ไม่มีเวลาไปซื้อของซื้ออะไรเลยอะค่ะ
เออ
แล้วเขาก็เลยบอกเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรตัวเองบอกไว้คราวหน้าก็ได้แล้วก็กะว่าเนี่ยเดี๋ยวพอสักพักเราซื้อของขวัญย้อนหลังให้เขาอย่างเงี้ยค่ะ
เออเขามีเรียกร้องอะไรพิเศษอยากได้อะไร
ไม่เรียกร้องเลยเขาบอกตัวเองไม่ต้องซื้ออะไรธรรมดาธรรมดาก็ได้วันนี้เขาได้เค้กมาสองก้อนเดี๋ยวเค้กนี้ไปเป่าละกัน
เออ
<laughs> คือชีวิตเรียบง่ายมาก
เออเราตั้งใจว่าจะซื้ออะไร
อืมยังไม่รู้เลยอะค่ะเดี๋ยวดูก่อนแหละว่าเขาแอบดูว่าขาดเหลืออะไรหรือเปล่า
เออ
แล้วก็ถ้าเกิดขาดเหลืออะไรก็ซื้อนั้นให้เขาอะค่ะเพราะเขาตัวเขาเองเขาไม่ค่อยเรียกร้องอะไรอยู่แล้วอะค่ะ
เอออันนี้เขา เอออันนี้เขารู้อยู่แล้วไหมว่าเดี๋ยวเราจะซื้อย้อนหลังให้
คงคงไม่รู้อะค่ะไม่ได้บอกเขาอะค่ะแต่วันนั้นก็คือแบบลึกๆก็แอบรู้สึกผิดนิดนึงนะที่ว่าไม่มีการเตรียมอะไรเลยทั้งสิ้นน่ะแต่เราก็บอกเขาตรงๆเลยว่าเออเองเขาไม่มีอะไรให้จริงๆนะอย่าโกรธเขานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะได้ไม่คาดหวังไงว่าเดี๋ยวหยกต้องเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยแบบเพราะปกติจะต้องแบบมีของขวัญชิ้นหนึ่งเค้กหนึ่งก้อนอย่างเงี้ยค่ะแต่ปีนี้คือแบบทุกอย่างเป็นศูนย์ไม่มีอะไรเลย
เออ
คบกันนานๆดูแบบความสวีทน้อยลงหรืออะไรอย่างงี้
สวีทน้อยลงไหมอะคะมันก็ตามกาลเวลาค่ะอย่างว่ามันเป็นธรรมดาของมนุษย์นะมันก็คงไม่หวานตลอด
ใช่
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หก ปีตลอดเงี้ยคงไม่อะค่ะ
เออ
ทุกวันนี้ก็คืออยู่ด้วยความเข้าใจกันพูดแบบว่าถามคำตอบคำเล่าเรื่องนู่นนี่นั่นปุ๊บจบอ่ะเดี๋ยวว่ากันนะอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มานั่งแบบว่า หยอดน้ำตาลหยอดน้ำผึ้งก็คงไม่แล้วอะค่ะ
แต่ก็คือยัง happy อยู่
ก็ยังมีชีวิตที่ดีอยู่ค่ะก็ต่างคนต่างทำงานอาจจะไม่ได้แบบว่าสวีทหวานโชว์สื่อมากนักเนี่ยเพราะเราก็โตแล้วด้วยแหละก็ปล่อยให้คู่อื่นเขาพึ่งไปแล้วกันเราก็อยู่มานานแล้วเนาะอายเขา
เออ อย่าง
แล้วอย่างเรื่องอนาคตนะคะ
เรื่องอนาคตก็ยังคงเป็นเรื่องของอนาคตอยู่นะคะยังไม่ใช่เป็นเรื่องของปัจจุบันสักเท่าไหร่ก็ยังไม่ได้มีเอ่อการวางแผนว่าแต่งงานเมื่อไหร่อะไรอะค่ะแต่ว่าแอมพอช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบอายุของเราเนี่ยมันเป็นช่วงของการเริ่มแต่งงานเริ่มมีครอบครัววางแผนชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแบบว่าพูดพูดขึ้นมาบ้างพอเวลาเราไปงานแต่งงานเพื่อนอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเออเนี่ยงานแต่งงานแบบเนี้ยไม่ใช่งานแต่งงานในแบบแบบที่เขาวาดฝันเอาไว้พูดพูดเล่นอะไรอย่างเงี้ยพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเรายังไม่ได้คุยเรื่องแผนการแต่งงานกันนะคะ
เออจริงๆเขาหยอดหยอดหรือเปล่าอยากให้แบบคุยจริงจังอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
จริงๆแล้ว ตัวเขาเองอะถามว่าเขาอยากแต่งไหมก็อยากแต่งแต่ด้วยว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาต้องทำงานหนักอะค่ะอย่างว่าดวงกำลังมาเนาะเราก็ไม่อยากจะไปเบรกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะนั้นก็ทำงานให้เต็มที่ก่อนดีกว่า
อืม
อืม ค่ะ
นะคะอยาก
ตัวหยกเหรอคะ คือ เคย เคยอยากมาเมื่อ สอง ปีที่แล้ว แล้วคือตอนนี้เฉยๆแล้วค่ะ <laughs> คือเฉยๆแล้วอะ
ขอสักทีเลย
ไม่ใช่ว่าไม่ขอสักทีคือเราเข้าใจค่ะ ถ้าเกิดว่าโอเคไม่ทำ ไม่ได้ทำงานในวงการ มีธุรกิจส่วนตัวแล้วไม่ขอสักทีเนี่ย อันเนี้ยคงคิดหนัก แต่เราเห็นอยู่ว่าแบบแหมอายุวงการบันเทิงเราก็รู้อยู่ใช่ป่ะคะว่าถ้ามันช่วงไหนกอบโกยได้ก็ต้องรีบกอบโกย จะมานั่งห่วงเรื่องนี้มันก็ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยปล่อยให้เป็นเวลาของเขาไปดีกว่า
ผู้ใหญ่มีถามถามบ้างไหม
ก็มีนะคะ ก็มีบ้างค่ะ แต่เราก็ตอบพร้อมกับเขาว่าเรายังไม่พร้อมทั้งคู่ค่ะ
เออ
เป็นช่วงที่เราต้องแบบทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มี plan แบบอยากอะไรร่วมกันแบบสร้างครอบครัวด้วยกัน
ตอนนี้ไม่ค่ะ ยังเป็นคงเป็นแผนแยกเหมือนเดิมค่ะ ต่างคนต่างทำงาน เก็บเงินที่ได้มากที่สุดค่ะ
อืม
เอาให้ตัวเองแบบว่ารอดพ้นจากความลำบากกันก่อน <laughs>
กลัวแบบทำร่วมกันแล้วจะพังหรือแบบอาถรรพ์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ค่ะ เรื่องอาถรรพ์หยกไม่กลัวหรอก อันนั้นมันเป็นเรื่องของจิตใจมากกว่าค่ะ ถ้าคนเราหนักแน่นยังไงก็อยู่ด้วยกัน ถ้าไม่หนักแน่นพอก็แยกย้ายกันไป
พี่หยกคือตอนนี้หกปีแล้ว
<laughs> ใช่เข้าปีที่หกแล้วค่ะ นานเนาะแป๊บเดียวเองอะ
อย่างปีหน้าก็เจ็ดปีหลายๆคนจะกลัวอาถรรพ์รักเจ็ดปีจะไม่ดีเลย
เจ็ดปี
จริงๆหยกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันคงไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเลขนะคะ มันขึ้นอยู่กับความรู้สึกของสองฝ่ายมากกว่าบางทีถ้ามันเบื่อหน่ายแล้วฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมันก็ต้องแยกกันไป
เออ
ถึงวันนั้นเดี๋ยวเขาค่อยมาว่าอีกทีนึง
จะมีเชื่อถึงขั้นแบบไปทำบุญอะไรอย่างงี้ด้วยกันไหม
ไม่ค่ะ ไม่เชื่อหยกไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้วอะค่ะ สุดท้ายแล้วอยู่ที่เรา ถ้าเราคบกันนานมันก็เหี่ยวเฉา มันก็เบื่อเป็นธรรมดาค่ะ ถึงวันนั้นเราอาจจะต้องแบบต่างคนต่างแยกย้ายก็เดี๋ยวค่อยมาประกาศทีนึงว่าเลิกกันแล้ว แต่ณวันนี้ยังดีอยู่ค่ะ
อย่างตัวพี่แอมเคยเชื่อไหม
แอมก็ไม่เชื่อค่ะ ไม่เชื่อเรื่องอาถรรพ์นะคะ
เออ
อืม ต่างคนก็ต่างแบบว่า พอช่วงนึงที่มีข่าวมีคนมาถามว่า อุ้ยหยกกับแอมเลิกกันแล้วหรออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เอาข่าวมาจากไหน อาจจะเป็นช่วงที่ว่าเราไม่ลงรูปคู่กัน แล้วก็ต่างคนต่างทำงาน ไม่ได้ไปสวีท หรือว่าไม่ได้มีข่าวว่าเดินกอดคอกันดูหนังอะไรเงี้ยไม่มีค่ะ ช่วงนี้คือเราอยู่กันแบบเงียบๆมาก สังเกตว่าหยกก็ไม่มีข่าวในวงการเหมือนกัน ค่อนข้างสงบมาก
เออ แต่คือไม่ได้มีทะเลาะอะไรกันถึงขั้นแบบ
ไม่ค่ะ อาจจะมีแบบว่าในเรื่องของเวลาที่ไม่ตรงกัน อ่ะสองอาทิตย์เมื่อก่อนนี้เจอกันทุกวัน
อืม
ทำงานตีสอง อุ๊ย ชั่วโมงนึงก็จะเจอเธอ ฉันคิดถึงเธอมาก อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันยังใหม่เข้าใหม่ประมาณเนี้ย
เออ
แต่ณตอนนี้มันเข้าไปหกปีแล้วค่ะ ก็ตีสามง่วงก็ง่วงก็หลับไปเลย ก็ไม่มีการแวะมาหาสิบนาทีห้านาทีไม่มีการมา เพราะว่ารักษาสภาพตัวเองก่อนดีกว่าไม่ไหวค่ะ
เออ แต่ไม่ได้กระทบอะไรกับความสัมพันธ์เนอะเวลา
ไม่ค่ะ ก็แต่ว่าอาจจะมีบ้างนิดหน่อย เช่นแบบสมมติว่าเขาไม่ว่าง หยกก็แบบว่างเงี้ย ก็เออเจมาเจอดูหนังไหมอย่างเงี้ย โอ๊ยคิดถึงไม่เจอ ก็อาจจะมีงอนบ้างนิดหน่อย แต่คือไม่ได้งอนแล้วแบบสะบัดตูดอะไรเงี้ยค่ะ คือว่างอนพอวางเสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็ไลน์หากันก็หายละ คือมัน คือตอนนี้มันหกปีแล้วมันต้องอยู่ด้วยความเข้าใจล้วนๆแล้วอะค่ะ คือจะมาอยู่เหมือนแบบสมัยวัยรุ่นคืองี่เง่าก็ไม่ได้แล้วล่ะ ใช่
ขอขอถามถึงเรื่องราวดีๆนิดนึงที่พี่พี่แอมตอนนี้คือหลายคนยกย่องให้เป็นฮีโร่เลย
ค่ะ ฮีโร่ใช่ไหม จริงๆน่าจะได้ละครกับฮีโร่สักเรื่องนะคะ คือก็เป็นฮีโร่ทั้งนอกจอและเป็นในจอด้วย
เออ เออ
ดีค่ะ คือโดยพื้นฐานแอมเขาเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอยู่แล้วค่ะ อย่างเวลาแบบเวลาหยกอยู่บนรถกับเขาเงี้ยเขาเห็นคนแบบว่าเปลี่ยนยางรถเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่อย่างเงี้ยเขาก็อยากจะลงไปช่วย แต่ณเวลานั้นน่ะเป็นเวลาที่แบบว่าเราก็รีบเหมือนกันเราต้องรีบไปทำงานแอมแบบว่าถ้าอะไรเราสะดวกช่วยเราก็ช่วยนะแต่ถ้าไหนแบบไม่ได้จริงกูก็ต้องแบบว่าดูเรื่องเวลางานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แอมเป็นคนชอบช่วยเหลือคนมาก อย่างตอนนั้นเหมือนมีรถข้างทางน้ำมันหมดเขาก็ไปเติมให้ อย่างล่าสุดที่ว่ามีอาม่าลงบันไดไม่ได้ไฟไหม้คอนโดเขาก็ไปช่วยอย่างเงี้ยค่ะ เราก็พลอยได้หน้าไปด้วย
เออ
<laughs> มีแฟนดีเป็นสีแก่ตัว
เออและปลื้มก็ก็เพิ่มพี่แอมพอสมควรเลยโยก
ก็หยกก็รู้สึกดีอะค่ะ เวลาที่เห็นคนใกล้ตัวเรามีน้ำใจนะคะแล้วไปไหนก็เราเราก็พลอยเป็นผลพลอยได้ที่ว่าเราได้รับคำชมจากคนรอบข้างเออเขาน่ารักนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยิ้มไปด้วยอะค่ะ เราก็รู้สึกว่าดีนะว่ายังมีคนดีๆในสังคมอยู่เพราะอย่างที่บอกว่าสมัยเนี้ยคนเห็นแก่ตัวมันก็เยอะ คนดีทำดีไม่ค่อยเป็นข่าวค่ะ ส่วนใหญ่คนทำไม่ดีมักจะเป็นข่าวซะมากกว่า ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คนที่ชื่นชมแอมค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆนักข่าวค่ะที่ช่วยกันทำข่าวให้เขาแบบว่ามีเรื่องราวดีๆในสังคม ค่ะ